พาไปติดตามพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาประจำวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ในช่วงของวันที่ เจ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบ ตุลาคมนี้นะคะ ฝนยังตกต่อเนื่องค่ะในทุกๆภาค และมีฝนตกหนักในบางแห่ง โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานคร ปริมณฑล และภาคใต้ค่ะ ยังต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ คลื่นลมฝั่งอันดามันนะคะ มีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง พี่น้องชาวเรือต้องระวังการเดินเรือในระยะนี้ ส่วนในช่วงของวันที่ สิบเอ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คาดว่าจะมีฝนลดน้อยลงค่ะ โดยเฉพาะทางตอนบนของประเทศ อากาศเย็นลง ฝนค่ะยังมีการเกิดขึ้นได้นะคะ ในบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วนภาคใต้ค่ะจะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งตลอดช่วง มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ในพื้นที่ของบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี และนราธิวาสค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารนะคะ ในส่วนของพยากรณ์อากาศได้นะคะ ผ่านทางหน่วยงานราชการในพื้นที่ และทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จังหวัดยะลาค่ะ กรมประชาสัมพันธ์ หรือตรวจสอบสภาพอากาศสายด่วน พยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง เว็บไซต์นะคะ ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าแจ้งเหตุค่ะ ไปที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โทร หนึ่งเจ็ดแปดสี่ หรือแอดไลน์นะคะ แอท หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ดี ดี พี เอ็ม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ